คิวทองของแท้ยืนยันจากปากผู้จัดโปรโมเตอร์ใหญ่อย่างพี่เคนะครับพี่น้องครับ ผู้ที่ร่วมงานกับหลากหลายศิลปิน หลากหลายดารานะครับ เบอร์ต้นๆของประเทศเช่นนะครับแอดคาราบาว หรือเนาะพี่น้องเนาะพี่บอลเชิญยิ้มนะครับโจ๊กเกอร์แฟมิลี่นั่นเองพี่น้องครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการพบปะพูดคุยนะครับดีลงานกันไว้กับบอสโจกับพ่อโจที่เวิร์กพอยต์ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และได้ไปร่วมงานกันนะครับ ในงานมินิคอนเสิร์ตฤดูกาลที่ผ่านมาพี่น้องครับ ฤดูกาลนี้นะครับยังบ่เห็นเพิ่นได้คิวงานเพราะอย่างว่าติคิวงานอีหลา คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แทบจะไม่มีให้เลยพี่น้องครับ เพราะความดังความปังของเพิ่นนั่นเองพี่น้องครับ เพิ่นว่าจังไดนั่นแน่นะหรือเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังจากปากเพิ่นนำกันครับพี่น้องครับ ว่าจังไดแน่ไปครับ
ได้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สุดยอด
เปิดตัวลูกสาวเลย
เปิดลูกสาวเลย
เห็นบอกว่าจองมีขายบัตรแข็งไปแล้ว
2,000 ใบ
2,000 ใบใช่ไหมคะ
จองล่วงหน้าไป2,000 ใบแล้ว
อุ้ย
ยอดเลย
แต่วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ VIP มาดูเยอะแต่ในสระบุรีผู้ใหญ่มาดูเยอะ
ครับ
เขาอยากได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากได้อุ๋งอิ๋ง
อ๋อ อยากได้อุ๋งอิ๋งเลย โดยเฉพาะ
ก็เลยต้องไปซื้อคิวต่อจากเขาดูน่าสงสารไหมต้องไปซื้อคิวจากเขามาอีก เออกว่าจะได้คิวลูกสาวเนี่ยมันยากมาก
ยากมาก
อันนี้ซื้อคิวต่อเข้ามานะครับเนี่ย ซื้อ บุ๊ก
สุดยอดมากเลยค่ะ
ไปซื้อเพื่อมาลงที่นี่เลย คือกระแสเรียกร้องสนามแห่งนี้เรียกร้องสาวน้อย
สนามดีมาก กว้างมาก
มือแรกนะ
แมนแมนจ้ะลานกว้างมากที่จอดรถ
ถ้าได้ 10,000 คน
เยอะ
เดี๋ยวมาอีกรอบนึง
โอ้โห
โอ้
วันนี้ต้องทำลายสถิตินะ ได้ 10,000 คน เพราะที่นี่ทำไว้ 10,000 คน
4-5,000 ก็พอยัง
ขายล่วงหน้าไป 2,000 ใบแล้ว
โอ้
ไม่เกี่ยวกับหน้าวิกนะ
ครับ
แต่พี่คนนั้นแล้วว่าจะ 4,000 แล้ว
เออ
จองออนไลน์มา
มาเด้อ มาเบิ่งหมอลำ มาเด้อจ้า
นานๆจากนี้ต้องให้ยิ่งใหญ่นะ
ครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศ เป็นที่เที่ยวที่เหมาะที่สุด ห้องน้ำห้องท่าที่จอดรถจอดลาอย่าง
สระบุรีที่นี่นะ
ครับ
สนามหลักอยู่ที่นี่นะ
ครับ
เศรษฐกิจดีที่สุดคือสระบุรีที่นี่เลย ที่นี่คือดีอันดับหนึ่งเขาถึงไม่ค่อยให้ใคร
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับ ได้ยินได้ฟังจากปากของผู้จัดเองแล้วรู้สึกยังไงแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมต้องขออนุญาตและกราบขอบพระคุณนะครับทางด้านช่องเสี่ยนนท์นะครับ ที่ได้นำความจากปากของผู้จัดมาให้พี่ให้น้องให้ FC ลาวหญิงได้ยินได้ฟังนำกันจักรอบหนึ่งพี่น้องครับ เพราะได้ยินและชื่นใจนะครับ เพิ่นบอกผู้หลักผู้ใหญ่ทางสระบุรีนะครับ มื้อนี้คืนนี้เข้ามาเบิ่งหลายแน่เพิ่นว่าพี่น้องครับ เพราะสถานที่แห่งนี้พี่น้องครับ เป็นเศรษฐกิจหลักนะครับ ของสระบุรีเลยก็ว่าได้ในด้านความม่วนแบบนี้เนาะ สถานที่แห่งนี้นะครับ แอดคาราบาวเคยลงแล้ว ครั้งนั้นคือหมื่นขึ้นนะครับ คนที่มาเข้ามาเบิ่งนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ผมได้ยินว่าบัตรนะครับขายล่วงหน้าไปแล้ว 2,000 ใบนะครับ ยังไม่รวมนะพี่น้องนะ อันนี้ยังบ่รวมที่ขายหน้างานนะครับ และทักมาทางออนไลน์อีกพี่น้องครับ หลายแฮงเพิ่นว่าพี่น้องครับ ถ้านะครับเพิ่นว่าถ้าทะลุหมื่นสิเอามาลงอีกเพิ่นว่า กระนั้นก็ยังเอาไปเปรียบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กับศิลปินเบอร์ต้นๆ อย่างแอดคาราบาวนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือสิบ่กล้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่กล้าที่จะไปเทียบกับรัศมีศิลปินระดับประเทศ ศิลปินระดับตำนานขนาดนั้น เพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่งเข้าวงการมาแค่ 2 ปีนะครับ มาถึงขนาดนี้นะครับ ได้กำลังแรงใจจาก FC ได้การสนับสนุนจากผู้จัดอย่างพีเคแบบนี้ เฮาเป็น FC เฮาก็ดีใจแล้วครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพีเคและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปนะครับ หวังว่านะครับช่วงปิดฤดูกาลน่าจะมีคิวนะครับ ไปมินิคอนเสิร์ตตามผับตามบาร์นะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ปิดวิกนะครับ จะเห็นคิวทางของพีเค เอาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอามินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต้ยเสดิร์ดเนี่ยไปเล่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กิริยาวาจาใดผมกล่าวไปแล้วบ่ดีบ่ควรบ่สุภาพ กราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ